ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน ครูส้มครูวารุณีพลพฤกษ์นะคะวันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กันค่ะเรื่องที่ครูจะนำเสนอนักเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องบทประยุกต์ของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนักเรียนน่าจะคุ้นๆกันมาบ้างแล้วนะคะจากป.6 ภาคเรียนที่ 2 นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ สมการคือประโยคที่เชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับแสดงความเท่ากัน สมการเนี่ย เราใช้สมบัติของการ เท่ากันสมบัติของการเท่ากันมีอยู่ 4 ข้อด้วยกัน 1. สมบัติการสมมาตร 2. สมบัติการถ่ายทอด 3. สมบัติการคูณและ 4 สมบัติการบวกนะคะนักเรียนคงจะได้ยินชื่อเหล่านี้ผ่านหูกันมาบ้างแล้วนะคะ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นิยมเขียนเป็น ax บวก b เท่ากับ 0 นั่นเองนะคะโดยที่ a b เป็นค่าคงตัว นะคะ เรามาดู ต่อไปเลยค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 1.4x บวก 7 เท่ากับ 3.4x ลบ 3 สิ่งที่เราจะจัดกลุ่มไว้ด้วยกันก็คือพจน์ที่มีตัวแปร เอามาไว้ฝั่งเดียวกัน ตัวเลขเอาไปไว้ฝั่งเดียวกันนะคะเราจะใช้กฎการย้ายข้างกฎการย้ายข้าง บวกคู่ลบ คูณคู่กับหารอย่างเช่นข้อนี้ก็เหมือนกันค่ะนักเรียน 1.4x คุณครูต้องย้าย 3.4x มาไว้ข้างซ้ายจาก 3.4x เป็นลบ เป็นบวกขอโทษทีค่ะครูย้ายมาเลยกลายเป็นลบ ต่อไป 7 บวกอยู่ครูจะย้ายไปข้างขวา ครูใช้กฎการย้ายข้างบวกย้ายข้างไปเลยกลายเป็นลบ หลังจากนั้นมาคุณครูดำเนินการกันนะคะ ดูพจน์ ที่เป็นสีดำนะคะ 1.4x ลบด้วย 3.4x คำตอบก็คือลบ 2x ส่วนข้างขวา ลบลบนะคะลบลบในระบบจำนวนเต็มลบลบนะคะนี่บวกนี่นี่เพิ่มเดิมเป็นหนี้3 บาท เพิ่มเข้ามาอีกหนี้7 บาทรวมเป็นหนี้10 บาทนะคะหลังจากนั้นจุดประสงค์ของเราเราต้องการให้เหลือตัวแปรเพียงตัวเดียว x ลบ 2 กับ x นักเรียนรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ในรูปของการคูณกันครูจะกำจัดลบ 2ครูใช้กฎการย้ายข้างลบ 2ย้ายมาไว้ข้างขวาก็จะได้ลบ 10 หารด้วยลบ 2 ลบหารลบผลลัพธ์เป็นบวก นะ x ข้อนี้ก็เลยตอบ 5 นะคะถ้าเราใช้คำพูดว่าใช้สมบัติของการเท่ากันก็ได้คุณครูจะกำจัดลบ 2 ออกจาก x ลบ2กับ x คูณกันอยู่ ครูก็ใช้สมบัติของการเท่ากันนำลบ2มาหารทั้งสองข้างของสมการนั่นเองนะคะเพื่อจะกำจัดลบ2ให้หายไปจากข้างซ้ายนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าเราดำเนินการกันมาแล้ว x ข้อนี้ก็เลยตอบ 5 นั่นเอง ไปตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยค่ะลูกนะตัวอย่างข้อที่ 2 3x บวก4เท่ากับ 10 สิ่งที่เราต้องการกำจัดก็คือแถบตัวสีเหลืองครูต้องการกำจัด 4 ออกไป นะครูก็ใช้สมบัติของการเท่ากันของสมการครูจะกำจัด 4 ออกไปครูก็เอาลบ4มาลบทั้งสองข้างของสมการนะคะ4ลบ4ตัดกันหมดไปก็จะเหลือ 3x เท่ากับ6นะคะก็เหลือ 3x เท่ากับ6เพราะฉะนั้นครูจะกำจัด 3 3 อยู่ในรูปของการคูณ จะกำจัด 3 ใช้สมบัติของการเท่ากันครูก็เอา 3 มาหารทั้งสองข้างของสมการ3หาร3เหลือ 1 1คูณ x ได้ x นะคะ3หาร6ได้2เพราะฉะนั้นข้อนี้ x เท่ากับ2ค่ะนักเรียน มีใครสงสัยตรงไหนไหม นักเรียนดูความเปลี่ยนแปลงนะสมการข้างซ้ายทำยังไงข้างขวาทำด้วยเพราะสมการความหมายมันก็คือ ประโยคที่เชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับแสดงถึงความเท่ากันทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะ โอเคค่ะเราไป ดูข้อต่อไปกันเลย มาดูตัวอย่างข้อที่3นักเรียนเห็นไหมคะแถบสีดำๆตอนนี้ตัวอย่างนี้จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนึงก็คืออยู่ในรูปของเศษส่วน ครูขอเท้าความไป ภาคเรียนที่1หน่อยลูกการบวกลบเศษส่วนถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันทำไงคะใช่เราต้องหาคอรนอจุดประสงค์ของเราคือต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนแล้วสิ่งที่เรียนเห็นในจอตอนนี้ก็คือ2ส่วน2ส่วน3ส่วน4ส่วน12ตัวส่วนไม่เท่ากันแม้แต่พจน์เดียว เราก็นำ2 3 4 12ไปหาคอรนอค่ะเราหาคอรนอในกระดาษทดเลขเสร็จแล้ว คอรนอที่ครูส้มหาได้ มีค่าเท่ากับ12นักเรียนมาดูบรรทัดที่2ค่ะลูกบรรทัดที่2หนูจะเห็นว่าครูนำ12คอรนอที่เราหาได้เนี่ย ไปคูณทุกพจน์เลยลูกคูณทุกพจน์เลยในสมการคูณเพื่อ ต้องการทำให้ตัวส่วนเนี่ยมันหายไปมันหายไปได้ยังไงตอนนี้มาฟังครูพูดในบรรทัดที่2ก่อน เอา2ไปหาร12ลูก2 1 2 2 6 12 6แจกแจงเข้าไปคูณกับ 3x แล้วก็ลบ1คำตอบครูส้มจึงได้ 18x ลบ6ส่วนพจน์ที่2เหมือนกันค่ะเหมือนเดิม 3 1 3 3 4 12 คุณครูนำ4แจกแจงเข้าไปคูณกับ x ได้ 4x 4 คูณกับลบ1ได้ลบ4พจน์ที่2ได้ 4x ลบ4ไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ4ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเอา4ไปหาร12 4 1 4 4 3 12ครูแจกแจง3เข้าไปคูณกับ1ได้3 3เข้าไปคูณกับลบ x ได้ลบ 3x ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะลูก12หาร12ได้1นะคะก็จะได้เท่ากับลบ x บวก12นั่นเองโอเค พอได้แล้วเราจัดพจน์คล้ายมาไว้ด้วยกันลูก 18x บวก 4x บวก 3x บวก 1x โอเคไหมลูก อ่ะถ้ายังไม่ทันไม่เป็นไรเราทำคนละฝั่งก่อนก็ได้นะคะอ่ะ 18x บวก 4x ครูส้มได้ 22x ลูกลบ4บวกด้วยลบ6คุณครูได้ลบ 10x มาดูข้างขวากันลูก3บวก2คุณครูได้5ลบ3ลบ1ครูส้มได้ลบ4พอมาถึงบรรทัดนี้เสร็จแล้วก็คงจะง่ายขึ้นมาหน่อยละลูกต่อไปกดรวมพจน์คล้ายคำว่าพจน์คล้ายภาษาการบ้านนะลูกนะ เราจับ ตัวเลขที่มีตัวแปร มาไว้ฝั่งเดียวกัน ตัวเลขที่ไม่มีตัวแปรก็เอาไว้ฝั่งเดียวกันครูส้มจับ 22x ตัวนี้มันเป็นลบ 4x ดูเห็นไหมลบ 4x กดการย้ายข้างลบย้ายมาไว้ข้างนี้ก็เลยกลายเป็นบวกลูก22บวก4ครูก็เลยได้ 26x ส่วนลบ10ครูจำเป็นต้องย้ายมาหา5 5เลยกลายเป็น5บวก10ก็เลยได้15จุดประสงค์ของเราต้องการให้ตัวแปรเหลือเพียงตัวเดียวแต่ตอนนี้มันยังติด26อยู่ เราจะกำจัด26ทำไงคะอ๋อใช่ค่ะ นำ26มาหารทั้งสองข้างของสมการนั่นเอง ตัวนี้ลูก พอเอา26มาหาร26หายไปเหลือ x ตัวเดียวฝั่งนี้ก็จะได้15ส่วน26เป็นเศษส่วนอย่างต่ำยังคะต่ำแล้วพอต่ำแล้วเราสามารถตอบได้เลย โอเคหลังจากที่เรียนฟังคุณครูอธิบายแล้ว นักเรียนลองดูซิว่านักเรียนยังติดบรรทัดไหนอยู่หรือเปล่า โอเคค่ะ ถ้าไม่มีใครถามอะไร นักเรียนเก่งมากนะคะเราไปข้อต่อไปกันเลย หลังจากที่เราเรียนรู้กันแล้วไม่มีใครถามอะไรครูแล้วอาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่สิ่งสำคัญนะคะเรื่องเศษส่วนนักเรียนอย่าลืมนะคะ การบวกลบเศษส่วนนักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันซะก่อนนะคะต่อไปมาดูคำถามท้ายบทกันค่ะ พร้อมแล้วเนาะไปกันเลย มาดูคำถามข้อที่1กัน เราจะมาคิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะมาคิดพร้อมๆกับคุณครูนี่แหละนะจากสมการ 1.2 คูณ x ลบ2บวก 0.5 คูณด้วย1ลบ x เท่ากับ 2.3 แล้วเขาบอกนักเรียนว่าจงหาค่า x นักเรียนลองนำเศษกระดาษขึ้นมาทดเลขสิ ใครได้แล้วไหนใครพอได้แล้ว ส่งเสียงให้ครูทราบด้วย ลองดูนะคะครูแนะให้หน่อยหนึ่ง นักเรียนต้องนำ 1.2 แจกแจงเข้าไปในวงเล็บและนักเรียนต้องนำ 0.5 แจกแจงเข้าไปในวงเล็บค่ะ โอเค เวลาก็เหมาะสมแล้วลองมาดูซิว่าสิ่งที่เราคิดกันจะเหมือนกับสิ่งที่ครูคิดไหม โอเคไปกันเลยค่ะดูซิว่าเหมือนไหม มีใครถูกต้องไหมคะโอเคดีมากค่ะส่วนคนที่ผิดนักเรียนมาฟังคุณครูอธิบายนะคะนักเรียนจะเห็นว่าโจทย์เป็นแบบนี้ครูส้มบอกว่าใช้สมบัติของการแจกแจงเข้าไปในวงเล็บหนูดูนะคะลูก 1.2 คูณ x คุณครูได้ 1.2x ลบ 1.2 คูณ 2 คุณครูได้ 2.4 บวกด้วยครูแจกแจง 0.5 เข้าไปในวงเล็บเช่นเดียวกันลูกบวกด้วย 0.5 ลบด้วย 0.5x เท่ากับ 2.3 เช่นเดิมหลังจากนั้นคุณครู รวมพจน์คล้ายค่ะลูกหนูดูนะคุณครูดูตัวสีแดงๆก่อนครูจับตัวเลขมาดำเนินการกันก่อนลูกลบ 2.4 บวกด้วย 0.5 คำตอบได้ลบ 0.5 นะคะคำตอบได้ลบ 0.5 นักเรียนดู ตัวเลขสีแดงๆเอาใหม่เอาใหม่ ตัวเลขสีแดงๆเอาทีละคนนะคะเมื่อกี้มี นักเรียนที่นำเสนอมาไม่ใช่นะคะไม่ใช่ตัวเลข สีแดงๆเนี้ยหมายความว่าคุณครูย้ายข้างจับตัวเลขย้ายข้างมาไว้ฝั่งขวามือจับพจน์ที่มีตัวแปรมาไว้ฝั่งซ้ายมือหลังจากนั้นจึงรวมพจน์คล้ายพจน์คล้ายหมายความว่าเรามีตัวแปรชุดเดียวกัน เลขชี้กำลังของตัวแปรก็ต้องเท่ากันด้วย หลังจากนั้นครูรวมพจน์คล้ายได้แล้วค่ะลูก 1.2x ลบ 0.5x ลบแล้วเหลือ 0.7x ฝั่งนี้ก็เหมือนกันลูกการบวกลบทศนิยมต้องตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันโอเคค่ะครูส้มบวกลบกันได้แล้วได้ 4.2 หลังจากนั้นมาครูจะกำจัด 0.7x ซึ่ง 0.7x เนี่ยมันอยู่ในรูปของการคูณ ครูจะทำให้ 0.7 เนี่ยหายไป ครูก็ใช้สมบัติของการเท่ากันนำ 0.7 มาหารทั้งสองข้างของสมการตัดทอนกันลูกการหารทศนิยมด้วยทศนิยมทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มโดยการเลื่อนจุดเลื่อนจุดไป1ตำแหน่งก็จะได้7หาร42คำตอบก็เลยได้ x เท่ากับ6โอเคส่วนใหญ่ทำได้นะคะดีมากส่วนคนที่ผิดนักเรียนดูข้อผิดพลาดแล้วนักเรียนแก้ไขนะคะไปข้อต่อไปกันเลยค่ะลูก ข้อที่2 10x ลบ1ลบ 7x บวก3เท่ากับ 7x ลบ10เขาบอกว่าถ้าสมการนี้ x มีค่าเท่ากับ3ทำให้สมการเป็นจริงหรือเท็จ ข้อนี้นักเรียนไม่ต้องแก้สมการลูกนักเรียนใช้การแทนค่าสมการแทนค่าตัวแปรในสมการเขาให้เรามาแล้วว่า x ต้องเท่ากับ3ภาษาการบ้านของเราก็คือx อยู่ไหนไปแปลงร่าง x ให้เป็น3นะ ครูแปลงร่าง x ให้เป็น3ยังไงนะนักเรียนดู นี่เลยค่ะภายในวงเล็บนี่คือ x ของเรา ครูแปลง x เป็นเลข3แปลง x เป็นเลข3แปลง x เป็นเลข3หลังจากนั้นมาเรามาทำหาผลลัพธ์ทีละข้างกัน10คูณ3ได้30ลบ1 7คูณ3ได้ลบได้21นะเอาเรามาลบกัน30ลบ1ลบ21บวก3คำตอบคือ11ข้างซ้ายได้แล้วนะคะว่า11ต่อไปมาดูข้างขวามือของสมการ7คูณ3ได้21ลบด้วย10 21ลบ10ก็เหลือ11ซ้ายและขวาคำตอบเท่ากันเลยนะเรียนก็แสดงว่าสมการนี้ถ้าแทน x เท่ากับ3ทำให้สมการเป็นยังไงเป็นจริงถูกต้องค่ะสมการเป็นจริงถ้าแทน x เท่ากับ3โอเคนะข้อนี้เราไม่ต้องแก้สมการเพียงแต่เราไปแทนค่าตัวแปรในสมการ x เท่ากับ3แล้วเขาให้เราพิสูจน์ได้ว่าถ้าเราแทน x เท่ากับ3คำตอบจะได้เท่ากับ11ตามที่โจทย์กำหนดให้ไหมถ้าเกิดคำตอบได้แสดงว่า x เท่ากับ3ทำให้สมการเป็นจริงนั่นเอง โอเคค่ะนักเรียนไปข้อต่อไปพร้อมๆกันเลยเนาะ มาเจอข้อนี้ละข้อนี้ครูอยากให้นักเรียน คิดเลขเร็วกันบ้างเดี๋ยวครูจะจับเวลาเนาะข้อ3ใหญ่เราจะเจอข้อ3ย่อยเดี๋ยวเราทำพร้อมกันเนาะฟังครูอธิบายโจทย์ก่อน ให้นักเรียนหาค่า x ในแต่ละข้อต่อไปนี้ข้อที่1 x บวก9ลบ5เท่ากับ8ข้อที่2 x บวก4ลบ7เท่ากับ6ข้อที่3 x ส่วน2บวก15ลบ20เท่ากับ4แต่ละข้อหนูต้องหาค่าตัวแปรออกมา โอเคค่ะครูเริ่มจับเวลาเลยนะคะลงมือทำค่ะ เราต้องนำสมบัติของสมการมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะนักเรียน โอเคการคิดเลขเร็วของเราก็ผ่านไปแล้วเรามาดูเฉลยกันดูซิว่า3ข้อจะได้สักกี่คะแนนกันมาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ข้อ 1 x เท่ากับ 15 ข้อ 2 x เท่ากับ 9 ข้อ 3 x เท่ากับ 18 โอเคนักเรียนพอทำได้เนาะเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปมาดู การทำงานในข้อต่อไปกันบ้าง มาดูเลยค่ะลูกข้อที่ 4 ข้อที่ 4 2.7x บวก 2.2 เท่ากับ 2.4x ลบ 2.6 จงหาค่า x เขามีช้อยมาให้หนูเลือกด้วย ลบ 16 16 ลบ 19 19 ดูซินักเรียนได้ข้อไหนเอ่ย โอเคเลยค่ะเรามาดูวิธีการหาผลลัพธ์กันค่ะ ข้อนี้คำตอบคือ x เท่ากับลบ16ดีมากค่ะเด็กๆทำได้กันเยอะขึ้นนะคะ ก่อนที่จะได้ลบ16มาดูที่มาของมันค่ะลูก คุณครูรวมพจน์คล้ายค่ะลูกครูย้ายพจน์ที่มีตัวแปรเหมือนกันไว้ฝั่งเดียวกันครูย้ายพจน์ที่เป็นแต่ตัวเลขไม่มีตัวแปรติดไปไว้ฝั่งเดียวกันหลังจากนั้นกฎการย้ายข้างนักเรียนอย่าลืมนะคะบวกย้ายไปเป็นลบ ลบย้ายมาเป็นบวก คูณย้ายไปเป็นหาร หารย้ายไปเป็นคูณนี่คือกฎการย้ายข้างเราอย่าเอาไปปนกับสมบัติของสมการนะคะลูกสมบัติของสมการมี4ข้อ 1. สมบัติการสมมาตร 2. สมบัติการถ่ายทอด 3. สมบัติการคูณและ 4. สมบัติการบวกนี่คือสมบัติของสมการที่เราจะใช้กันนะคะ พอรวมพจน์คล้ายกันได้แล้วครูดำเนินการ 0.3x เท่ากับลบ 4.8 ครูต้องการให้เหลือ x เดียวครูย้าย 0.3 จากคูณย้ายมากลายเป็นหาร การหารทศนิยมด้วยทศนิยมนะ ทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มโดยการเลื่อนจุดไป1ตำแหน่ง 3 อะไรได้ 48 ก็ 36 แต่เผอิญข้อนี้หนูเห็นไหมลูกข้อนี้ บวกหารลบผลลัพธ์ทำไมคะลูกติดลบใช่ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ x จึงมีค่าเท่ากับลบ16นั่นเอง โอเคเนาะส่วนใหญ่นักเรียนทำได้นะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะลูกข้อที่5ข้อนี้นักเรียนมองโจทย์ให้หาค่าตัวแปรอีกแล้วพอนักเรียนดูโจทย์แล้วสิ่งที่นักเรียนจำเป็นจะต้องคิดอันดับแรกเลยว่านักเรียนจะต้องนำสมบัติของการแจกแจงเข้าไป2คูณ x แล้วก็2คูณด้วยลบ3พอคูณกันหน้าตาจะเป็นแบบนี้ลูก มาแล้วลูก หนูแจกแจงเข้าไปในวงเล็บหนูก็จะได้ 2x ลบ6เท่ากับ x บวก15นี่ตัวเดิมดังนั้นครูส้มย้ายพจน์ มาไว้ข้างเดียวกันพจน์คล้ายพูดอีกรอบหนึ่งนะลูกพจน์ที่มีตัวแปรเหมือนกัน มาไว้ฝั่งเดียวกันนะจาก x มันอยู่เฉยๆเนี่ยก็คือมันเป็นจำนวนเต็มบวกอยู่พอมันถูกย้ายข้างมาไว้ข้างนี้จากบวกมันก็เลยกลายเป็นลบนะ สัมประสิทธิ์หน้า x ตัวนี้มันมองไม่เห็นแต่มันคือเลข1นั่นเองเลข1 1คูณอะไรย่อมได้ตัวนั้นเอกลักษณ์การคูณของ1โอเคค่ะ2ลบ1เหลือ 1x ครูส้มเขียนไว้ให้ดูด้วย15บวก6ได้21ทำไมต้องบวก6เพราะ6เดิมมันเป็นลบไงลูกกฎการย้ายข้างลบย้ายมาไว้ข้างนี้ลบคู่บวกก็จะได้21 1คูณอยู่ย้าย1เข้าไปหาร1หาร21ก็ได้21เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบว่า x เท่ากับ21โอเคค่ะเก่งมาก ไปข้อ6กันเลยเนาะ เหมือนเดิมค่ะข้อนี้ใช้สมบัติเหมือนเดิมเลย เราต้องแจกแจงตัวที่อยู่นอกวงเล็บเข้าไปในวงเล็บให้ได้ก่อนนะคะแจกแจงเข้าไปแจกแจงเข้าไปแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ลูกโอเค นะ ได้9ลบ 6x บวกด้วย 5x บวกด้วย5เท่ากับ10เหตุผลที่ครูส้มขีดเส้นใต้หมายความว่าครูพยายามจะจับพจน์คล้ายดำเนินการกันก่อนลบ6บวก5เหลือลบ1 x x ดึงมาเหมือนเดิมนะลูกนะ10 9บวกอยู่ลูกครูส้มย้ายไปกลายเป็นลบ5บวกอยู่ครูส้มย้ายไปก็ยังกลายเป็นลบอยู่โอเคค่ะลบ 1x เท่ากับดูนะคะลูก10ลบ9ลบ5เหลือลบ3ครูส้มย้ายลบ 1x มาลบ 1x คูณอยู่ กฎการย้ายข้างคูณก็คู่กับหารลบหารลบเป็นบวกเก็บไว้ในใจ1หาร3ครูได้3ครูบอกนักเรียนแล้วนะทำไม3ไม่ติดลบเพราะลบหารลบเป็นบวก x เดียวจึงมีค่าเท่ากับ3ค่ะ มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ โอเคไม่มีครูส้มผ่านนะคะข้อนี้สิ่งที่ครูส้มอยากฝากไว้ก็คือ ระบบจำนวนเต็มระบบจำนวนเต็มการคูณการหารจำนวนเต็ม การคูณการหารจำนวนเต็มชนิดเดียวกันการคูณการหารจำนวนเต็มต่างชนิดกันนะเอาเรื่องเก่ามาประยุกต์ใช้เราต้องไม่ทิ้งนะคะโอเคไปข้อต่อไปเลยค่ะนักเรียน มาดูข้อที่7ข้อนี้ก็จะมี สมบัติที่มากขึ้นในการแก้สมการในข้อนี้มาดูโจทย์กันเลยค่ะลูก 11y บวก4คูณอยู่กับ y ลบ3บวก 6y เท่ากับ 4y ลบ12จงหาค่า y อ้าวเรามาหาค่า y กันเลยค่ะ สิ่งที่เราไม่ทิ้งก็คือการใช้สมบัติของการแจกแจง ตอนนี้เราคูณกันเข้าไปได้แล้ว มานักเรียนมาดูระหว่างตัวสีเขียวกับตัวสีแดงสีเขียวกับตัวสีแดงครูส้มย้ายพจน์คล้ายพจน์ที่มีตัวแปรย้ายมาไว้ฝั่งเดียวกัน 4y เป็นบวกครูส้มย้ายมากลายเป็นลบ ลบ12ครูส้มย้ายมากลายเป็นบวก12หนูสังเกตที่สีนะสีนี่ความแตกต่างอ้าวจากเดิมสีเขียวตัวนี้มันติดลบพอครูส้มย้ายข้างกลายเป็นบวก สีแดงมันเป็นบวกพอครูส้มย้ายข้างมันกลายเป็นลบหลังจากนั้นพอมันมาอยู่พจน์คล้ายกันแล้วรวมพจน์คล้ายได้ลูก11บวก4บวก6ลบ4คำตอบก็จะได้ลบ5 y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  ตัวแปรเหมือนเดิมดึงมาเพียงตัวเดียว ลบ12บวก12มันหักล้างกันหมดไปลูกเหลือ0เพราะฉะนั้นคุณครูต้องการให้เหลือ y ตัวเดียวลบ5กับ y มันคูณกันอยู่ค่ะ ครูก็ย้ายลบ5ไปหารนะถ้าเกิดตัวตั้งเป็น0ตัวหารเป็นจำนวนใดๆผลลัพธ์เป็น0ค่ะลูกนะถ้าตัวตั้งเป็นเลข0ตัวหารเป็นจำนวนเต็มใดๆทั้งเต็มบวกเต็มลบเต็ม0คำตอบเป็น0ตลอด โอเคนะคะอ่ะนักเรียนลองดูอีกสักหน่อยหนึ่งว่า นักเรียนยังไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่า โอเคผ่านเนาะไปกันต่อกันเลยค่ะ ข้อที่8ข้อนี้เขาถามนักเรียนว่าจริงหรือไม่จริง การตรวจสอบว่าอ้าวนักเรียน2คูณอยู่กับ ภายในวงเล็บ x บวก 3.5 วงเล็บปิด ลบ6คูณอยู่กับ5บวก2มันจะเท่ากับ5จริงไหมอ้าวเรามาพิสูจน์พร้อมๆกันเลยลูกจริงไหมนะ ครูใช้สมบัติการแจกแจงเข้าไปค่ะลูกโอเคแจกแจง2เข้าไปหา7ได้14 2คูณ 3.5 ได้7ลูกลบ6คูณ5ได้30ลบ6บวก2ลบ6คูณด้วยบวก2ได้ลบ 12อ้าวครูมาหาผลลัพธ์ข้อนี้ลูก14บวก7ลบ30ลบ12ผลลัพธ์มันคือลบ21จะเห็นว่าลบ21เท่ากับ5เกิดเป็นสมการที่ไม่เป็นจริง เราไม่สามารถไปเปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับมันได้แต่เราตอบได้ว่าสมการไม่เป็นจริงเพราะซ้ายและขวาได้คำตอบที่แตกต่างกันนั่นเองโอเคค่ะไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันเสร็จแล้วนะคะครูอยากจะฝากนักเรียนว่าอ้าวนักเรียนอย่าลืมทบทวน บทเรียนก่อนสอบกันด้วยนะคะ นะเรื่องที่เรียนมาให้นักเรียน ฝึกทำนะเอาโจทย์ไปต่อยอดได้ลูก โอเคค่ะวันนี้ เราก็ จบเรื่อง สมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวตอนที่1แล้ว ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่คาบหน้านะคะ ส่งงานใส่ชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะนะแล้วก็นักเรียน ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะโอเคค่ะ